มีที่ดินราคาแพงๆเนี่ยนะครับก็มีการเลี่ยงไม่ให้เสียอย่างเช่นว่าแกล้งปลูกต้นมงต้นไม้เนี่ยซึ่งอันนี้เป็นการทุจริตอย่างหนึ่งนะเนี่ยอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าเป็นการช่วยคนรวยๆให้ไม่ต้องเสียภาษี ผมโสภณ พรโชคชัยนะครับเป็นประธานศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทยบริษัท Agency for Real Estate Affairs ครับ ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนี่เป็นสิ่งจำเป็นเลยนะถ้าเราไม่ต้องการขึ้นภาษีแวตจาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็ใช้ภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างได้ถ้าเรามีบ้านเรามีทรัพย์สินเนี่ยเราควรจะเสียภาษีแต่นี่เป็นหลักทฤษฎีทั่วไปเนี่ยครับอย่างเช่นว่าเรามีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งเนี่ยราคา สี่ห้าหมื่นมอเตอร์ไซค์รับจ้างคันประมาณรเนี่ยครับปีหนึ่งก็ต้องเสีย ภาษีแล้วก็ทะเบียนอะไรต่างๆประมาณสักสี่ห้าร้อยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับดังนั้นถ้าเรามีบ้านราคา ห้าแสน อาจจะต้องเสียสักครึ่งเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อย บาทต่อปีหรือว่าเท่ากับประมาณสักสองร้อยบาทต่อเดือนเนี่ยนะครับเราจะมีทรัพยากรมาจ้างคนมาดูแลความปลอดภัยหรือว่าทำให้สาธารณูปโภคต่างๆดีขึ้นอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นแต่ว่าที่ผ่านมาเราไม่ค่อยได้ให้การศึกษาให้ชาวบ้านรู้ว่าอันนี้เป็นภาษีที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมยิ่งให้ยิ่งได้ คือที่ผ่านมามีการเก็บเป็นภาษีโรงเรือนเนี่ยแต่ว่าเป็นราคาที่บิดเบือนเป็นราคาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ คือเป็นการช่วยพวกที่มีทรัพย์สินราคาแพงๆเนี่ยจะได้เสียภาษีน้อยๆโดยที่อ้างว่าจะได้ช่วยชาวบ้านไม่ต้องเสียภาษีแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือเป็นการช่วยคนที่รวยๆทุกวันนี้เนี่ยท้องถิ่นต่างๆเนี่ยเก็บภาษีได้เนี่ยครับประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ยิ่งตอนนี้รัฐบาลบอกไม่ให้เก็บยิ่งไม่ได้ตังค์ใหญ่เลยดังนั้นเงินส่วนใหญ่ก็มาจากการอุดหนุนของส่วนกลางท้องถิ่นก็เลยไม่ค่อยมีอำนาจต่อรองนะครับไม่ค่อยมีความเป็นอิสระทางความคิดเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่า รัฐบาลส่วนกลางส่งเงินมาให้ที่ผ่านมาเนี่ยการประเมินทั้งหลายเนี่ยมันมาจากส่วนกลางก็คือสำนักงานประเมินราคาทรัพย์สินของกรมธนารักษ์เป็นคนไปตีราคาในความเป็นจริงแล้วเราควรจะให้ท้องถิ่นเป็นคนตีราคาเองก็ให้การศึกษาว่าประเมินราคาทำไงก็ไม่ยากเย็นอะไรแล้วก็ตีราคาสมมติถ้าก็ตีได้เยอะเก็บได้เยอะท้องถิ่นก็มีเงินมาพัฒนาท้องถิ่นได้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าคุณเก็บไม่ได้เลยรอแต่เงินของทางหลวงอย่างเดียวซึ่งได้นิดหน่อยเนี่ยครับมันก็ท้องถิ่นก็ไม่เจริญนะชาวบ้านก็ไม่นิยมมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นไม่เป็นลักษณะรวมศูนย์อย่างเช่นทุกวันนี้นะครับ จริงๆแล้วทุกคนที่มีทรัพย์สินเนี่ยควรจะเสียภาษีนะอาจจะยกเว้นเช่นทหารผ่านศึกนะเพราะว่าถ้าเรามีทรัพย์อยู่แล้วเราต้องการให้ส่วนรวมช่วยเราดูแลทรัพย์สินของเราเนี่ยเราก็ต้องเสียภาษีแต่ว่าถ้าชาวบ้านทั่วไปเนี่ยครับเรามีบ้านหลังหนึ่งราคาหนึ่งล้านบาทเนี่ยสมมติว่าเสียภาษีแค่ หนึ่งพัน บาท ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะมันก็ ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าคนมีทรัพย์สินราคา หนึ่งพัน ล้านเสีย ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ สิบ ล้านเนี่ยเขาคงเสียดายเงินเขาเลยไม่อยากให้มีการเสียภาษีจริงๆแล้วเนี่ยบ้านราคายิ่งแพงเนี่ยยิ่งควรจะเก็บภาษีมากขึ้นเป็นการที่ทำให้ทุกคนเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกันไม่ใช่มีพวกที่รวยล้นฟ้ากับพวกที่จนติดดินเราจะได้เอาเงินมาจุนเจือสังคมนั่นเองครับ อย่างคนที่มีที่ดินราคาแพงๆเนี่ยนะครับก็มีการเลี่ยงไม่ให้เสียอย่างเช่นว่าแกล้งปลูกต้นมงต้นไม้เนี่ยซึ่งอันนี้เป็นการทุจริตอย่างหนึ่งนะเนี่ยนะหรือว่าเป็นการอาชญากรรมทางเศรษฐกิจอย่างหนึ่งนอกจากที่อยู่อาศัยแล้วเนี่ยยังมีพวกเกษตรกรรมนะครับหรือว่าประเภทที่เป็นพาณิชยกรรมพาณิชยกรรมก็แบ่งเป็นอย่างเช่นอาคารสำนักงานหรือว่าอาคารธุรกิจต่างๆอย่างเช่นศูนย์การค้าอะไรเนี่ยครับอย่างนี้ก็ต้องมีการเสียภาษีลดหลั่นกันไปที่ดินรกร้างเนี่ยตามหลักเดิมเนี่ยเขาบอกว่าจะให้เสียถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ทำไปทำมาจะเหลือ หนึ่งจุดห้า แต่ว่าในสามปีแรกอาจจะไม่ต้องเสียนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเรื่องที่ว่าเป็นการช่วยคนรวยๆให้ไม่ต้องเสียภาษีจริงๆแล้วคนที่ร่างกฎหมายอันนี้เนี่ยนะมันก็น่าจะรู้นะมีช่องว่างนี้แต่นี่ก็จงใจถือว่าเป็นการจงใจเพื่อช่วยคนรวยๆนั่นเองในความเป็นจริงเราควรจะเก็บภาษีเนี่ยตามราคาราคาตลาดมันหนึ่งล้านบาทเนี่ยดังนั้นคุณก็ต้องเสียภาษีณราคาตลาดจะไปเสียภาษีตามเกษตรกรรมอะไรไม่ได้แล้วก็ไอ้กรณีที่แบบว่าเราเสียภาษีเนี่ยครับราคาประเมินของทางราชการเนี่ยมันต่ำกว่าราคาซื้อขายจริงอย่างเช่นในใจกลางเมืองเนี่ยราคาประเมินของราชการเนี่ยตารางวาละล้านเนี่ยมานานแล้วแต่ว่าราคาตลาดเนี่ยมันราคาล้านหนึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยราคาตลาดมันตารางวาละสามล้านสองเข้าไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังใช้ราคาประเมินได้ล้านเดียวอันนี้คือช่องว่างอย่างหนึ่งครับ ก็เป็นไปได้ก็จะอ้างเรื่องโควิดอะไรเลื่อนแต่ว่าไอ้ผู้ที่ได้ประโยชน์จากการเลื่อนก็คือคนรวยๆอันนี้ก็เป็นการเอื้อประโยชน์กับคนที่มีฐานะดีอยู่แล้วแล้วก็ขณะเดียวกันก็อีกเด้งหนึ่งก็คือว่าก็เลยทำให้ท้องถิ่นยิ่งพิกลพิการมากขึ้นไม่มีเงินมาพัฒนาท้องถิ่นนะเพราะว่าเงินส่วนใหญ่มาจากที่ส่วนกลางส่งไปให้